สวัสดีครับพบกันกับข้างทาง 788 ครับผมเนาะก็ วันนี้จะมาเป็นเหรียญที่ไม่เคยลงนะครับผมเนาะก็จะเป็นเหรียญหายากอีกเหรียญหนึ่งและเหรียญตำนานอีกเหรียญหนึ่งครับของหลวงพ่อไฉน ฉนฺทสาโรเนาะครับแห่งวัดคุณากรนะครับ หรือวัดสังขปรีดีเนาะคนละวัดกันนะครับ <laughs> วัดไอ้คุณากรนี่คือเหรียญรุ่นนี้ที่น้องเยามาก็เป็นไอ้สมัยรุ่นวัดคุณากรนะครับผมเนาะ ก็ จะมาให้ชมกันเนาะ อันดับแรกน้องก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเนาะครับผมที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้น้องนะครับเป็นกำลังใจเป็นสปอนเซอร์ถือว่าเป็นสปอนเซอร์ผมทุกท่านนะครับ700กว่าท่านน้องก็กราบขอบพระคุณครับผมเนาะก็ กราบขอบพระคุณลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ทุกท่านลูกค้าไทยต่างประเทศทุก ท่านครับผมเนาะที่ไว้ใจอุดหนุนน้องเข้ามาน้องก็กราบขอบพระคุณครับผมเนาะ แล้วก็ กราบขอบคุณพี่บี้พี่เกิดเนาะที่สนับสนุนน้องเข้ามาเนาะทางฝั่ง เมกาเนาะครับผมเนาะก็กราบขอบคุณเสียนุพี่นุพี่เก๋เนาะที่ support น้องอีกส่วนหนึ่งทางฝั่งเอเชียทางฝั่งไทยนะครับผมเนาะ ก็กราบขอบพระคุณนะครับผมทุกภาคส่วน <laughs> ก็สำหรับสมาชิกใหม่เนาะที่อยาก สอบถาม วัตถุมงคลกับผมเนาะไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ศิลาเนาะหรือหลวงพ่อไฉนเนาะครับผมเนาะก็จะมีหลวงพ่ออื่นๆมาก็อาจจะมีมาแซมๆมั่งเนาะครับผมเนาะแล้วแต่จังหวะบางโอกาสนะครับก็ถ้าอยากเช่าบูชาก็ add ไลน์มาครับผมเนาะอันนี้ สแกน QR code นะครับผมเนาะ ถ้าสแกนไม่ติดก็อันนี้เบอร์โทรครับค้นหาเบอร์โทรก็ได้เนาะเอาเบอร์นี้ไปค้นหาก็ได้ครับผมเนาะก็เจอเนาะลงท้ายด้วยตอง8ครับผมเนาะตอง8อันนี้ก็เลขบัญชีเนาะก็อันนี้ น้องยังไม่ได้เปิดก็ใช้อันนี้ไปก่อนเดี๋ยวน้องจะมีสำรองอีกบัญชีหนึ่งก็ โอนนี่ก็เป็น พยายามให้ชื่อกับนามสกุลตรงกันนะครับผมเนาะไม่ว่าจะเป็นบัญชีไหนก็ช่างนะครับผมเนาะเน้นชื่อกับนามสกุลนะครับผมเนาะเน้นชื่อกับนามสกุลครับผมเนาะถ้าชื่อกับนามสกุลตรงตามนี้ก็ถือว่าโอนได้นะครับผมเนาะถ้าชื่อนามสกุลไม่ตรงห้ามโอนนะครับผมเนาะก็ป้องกันมิจฉาชีพด้วยนะครับผมเนาะก็ถ้าสมมติเพราะว่าน้องจะเปิดอีกค่ายหนึ่งนะครับเปิดบัญชีค่ายหนึ่งก็จะมีอีกค่ายหนึ่งแต่ว่า ตอนนี้ยังไม่มีเวลาไปนะครับผมเนาะยังไม่มีเวลาไปก็สำรองไว้เผื่อ บางทีบัญชีมันอัปเกรดเป็นเวลาอัปเกรดแต่ว่าพี่ๆโอนมาอะไรอย่างเงี้ยครับผมเนาะบางที มันระบบมัน กำลังอัปเกรดอะไรเงี้ยครับเขาปรับปรุงเนาะครับผมเนาะมันก็จะมีปัญหาครับผมเนาะ ก็วันนี้ก็จะมา ชมเหรียญยางตันนะครับยางตันยางตันในตำนานเนาะหรือว่ายันตะกร้อครับของหลวงพ่อไฉน ฉนฺทสาโรครับผมเนาะแห่งวัดคุณากรนะครับเมื่อก่อนเป็นวัดคุณากรนะครับผมเนาะวัดแรกที่หลวงพ่อท่านมาอยู่เนาะ อยู่ขอนแก่นซึ่งเป็นวัด ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรป่าช้าเก่านะครับผมเนาะก็ป่าช้าที่เฮี้ยนมากนะครับเป็นป่าช้าที่ ไม่มีพระหรือ ใครกล้าเข้าไปเนาะครับผมเนาะในที่ตรงนั้นนะครับผมเนาะก็ ท่านก็เลยมาสร้างวัดอยู่นั่นนะครับอันนี้ก็รู้สึกว่าพระครูปิยนัทเนาะถ้าผมเรียกผิดก็ เอ้ยไม่ใช่พระครูปิยนัทไอ้ พระอาจารย์มนัสพระอาจารย์มนัส <laughs> พระอาจารย์มนัสแห่งวัดท่าสองคอนเนาะครับผมท่านก็เป็นศิษย์ยุคต้นนะครับผมเนาะแห่งหลวงพ่อไฉนยุคต้นของน่าจะเป็นขอนแก่นหรืออันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมเนาะว่าท่านเป็นลูกศิษย์ตั้งแต่ตอนไหนเนาะ ก็ยุคก่อนผมแล้วกันเนาะตีไปก่อนผมเพราะว่าผมมาเพิ่งเข้ามาเนาะครับผมเนาะ ก็ ท่านเป็นคนสร้างถวายเนาะเพื่อเป็นเอาเงินสมทบทุนสร้างวัดคุณากรนะครับผมเนาะก็เป็นเหรียญที่มีตำนานเนาะทางฝั่งเขมรฝั่ง เขมรฝั่งเขาเรียกว่าอะไร ฝั่งเขมรฝั่งไอ้ สระแก้วครับผมเนาะ แถวทหารสระแก้วทหารเขมรเขาเอาปืนไปลองยิงก็มีครับผมเนาะ เขาปืนไปลองยิงก็ยิงไม่ออกครับวัยรุ่นสระแก้วเนาะโดนอริไล่ยิงก็ยิงไม่ออกครับผมฟันก็ฟันไม่เข้านะครับผมเนาะมันก็เลยเป็นตำนานเนาะก็ถือว่าราคาแตกต่างกันไปแต่ละรอบครับผมเนาะอันนี้น้องก็จะมาทำคลิปแรกอันดับแรกน้องก็ขอ ชมนี่ก่อนนะครับผมชมนี่ก่อน อันนี้ครับโอ้โค้ดชัดเจนอันนี้เขาขัดเงาเฉยนะครับเขาขัดเงาเฉย เนาะอันนี้รุ่น2ครับผมตะกรุดเล็กพริกขี้หนูเนาะถ้าใครอยากได้ก็ทักมาครับผมเนาะตะกรุดเล็กพริกขี้หนูครับผม นี่ครับเนาะ ซึ่งเป็นตะกรุดตำนานอีกเหมือนกันนะครับเข็มฉีดยาฉีดไม่เข้าหมากัดไม่เข้านะครับผมเนาะ นี่ครับเนาะก็มีประสบการณ์เหมือนกันก็ราคายังหลักร้อยอยู่ครับเนาะเล็กๆเนาะราคายังพอดีพอดีครับผมเนาะอันนี้ก็จะเป็น เหรียญใบขี้เหล็กนะครับผมเนาะซึ่งหลวงพ่อได้ทำมานานแล้วนี่ครับตอกโค้ดลายเซ็นครับผมเนาะนี่ครับรายละเอียดเส้นโศกเส้นเสี้ยนคมชัดครับผมเนาะ สภาพยังสมบูรณ์อยู่ครับเนาะยังไม่ผ่านการใช้ครับผมเนาะนี่ครับโอ้ขอบตัด พระตั้งแต่วัดคุณากรนะครับกองทุนนะครับกองทุนเนาะเอามาเป็นกองทุนเพื่อ สร้างวัด นะครับผมเนาะ วัดคุณากรนะครับเนาะ นี่ครับตัวหยกตัวยันครับยังเต็มๆสวยๆอยู่ครับเนาะยังไม่ผ่านการใช้ครับผมเนาะพระนอนซองพระนอนซองนะเพราะกล่องไม่มีครับผมเนาะกล่องไม่มีพระนอนซองพระนอนซองนะครับ สวยงามครับก็หลักร้อยครับผมเนาะถ้าใครสนใจก็ทักมาครับใช้ได้นะครับเนาะไม่จำเป็นต้องเสียหัวขาดเนาะของหลวงพ่อไม่ว่าจะค้าขายมีตาค้าขาย หรือว่าใช้อะไรเนาะขนาด ไต้หวันเนาะเขาไม่มี ศาสนาเนาะเขาก็ยังเอาไปใช้นะครับของหลวงพ่อเนี่ย แล้วเขาก็ไม่ได้เน้นเป็นต้องเป็นเสือต้องเป็นอะไรเขาเอาหมดครับผมเนาะถ้าเขาอยากได้แล้วแต่ความชอบครับผมเขาว่าเขาเกิดประสบการณ์เนาะเรื่องค้าขาย เรื่อง เหนียวเรื่องอะไรเนาะบางคนไปสายนักเลงเนาะ ไอ้เพราะว่าไอ้อันนี้เยอะเนาะครับแถวนู้นเนาะสายนักเลงก็เอาไปเหนียวไปอะไรก็มีครับมีประสบการณ์เนาะบางคน ค้าขายอะไรเงี้ยเนาะขนาดเขาไม่มีศาสนานะเขาไม่มีศาสนาเนาะ เขาไม่มีศาสนาเขาก็ยัง นับถือหลวงพ่อเนาะเขาก็ยังรู้จักหลวงพ่อนะครับผมเนาะ พอดีมีคนขายอยู่นู่นเขาเล่าให้ฟังนะครับผมเนาะผมเลยสอบถามอันนี้เหรียญก็สมบูรณ์อยู่นะครับสมบูรณ์นี่จมูกยังไม่บีครับยังไม่ผ่านการใช้ครับเขาเก็บพระนอนซองอย่างดีครับเนาะ อันนี้หมายเลข10ขอไปในกล้องเนาะ พอดีไฟมันก็อันนี้เนาะพอดีซื้อไฟมาใหม่ครับ <laughs> 1019นะครับผมเนาะเลขสวยครับผมเนาะ อันนี้สร้างไม่เยอะครับสร้างน่าจะสร้าง ไม่แน่ใจนะครับพอดีข้อมูลมาวันนั้นก็ลืมไปเลยครับผมเนาะเอาข้อมูลมา ซึ่งเป็นเหรียญแรกที่น้องเอาลงคลิปนะครับผมเนาะ น่าจะมีท่านอื่นเอาลงอยู่แล้วครับนี่ครับตัวยันสมบูรณ์แบบ ทุกตัวครับรายละเอียดนะครับผมเนาะ นี่ครับ ยังไม่ผ่านการใช้เนาะ ครับผม สวยๆครับออกลุ้งๆหน่อยๆครับผมเนาะอันนี้ไฟผมจะออกเหลืองๆนะไฟผมจะออกโอ้ย ไฟผมจะออกเหลืองๆเนาะเพราะไฟอันเก่ามันจะออกขาวๆผมลองไฟใหม่ครับลองไฟใหม่พอดีซื้อไฟมาใหม่ <laughs> ซื้อไฟมาใหม่มันจะออกไฟเหลืองๆเนาะ นี่ครับ ก็ราคาก็แตกต่างกันไปครับผมเนาะก็บางทีก็บางคนก็ขาย 5,000 กว่าบาทนะ 4,000 กว่าบาทอะไรเงี้ยก็มีครับผมเนาะก็บางคนก็ขาย 6,000 ก็มีครับผมเนาะก็ ไม่แน่ใจว่าตามสภาพหรือ ยังไงเนาะก็แล้วแต่ต้นทุนใครมายังไงเนาะครับผมเนาะก็ แล้วแต่ละรอบมันไม่เหมือนกันครับผมเนาะเหรียญยันตะกร้อซึ่งเป็นเหรียญตำนานเนาะก็พูดถึงก็หายากในส่วนหนึ่งนะครับผมเนาะแต่ว่าพูดง่ายๆก็คือถ้ามีกระเป๋าหนาเนาะถ้าใครกระเป๋าหนา ก็หาได้ง่ายหน่อยนะครับผมเนาะก็ซื้อแบบราคาหนักๆหน่อยก็หาง่ายครับผมเนาะแต่ถ้าใครกระเป๋า บางๆเหมือนผมเนาะครับผมเนาะก็ต้อง จอบหา <laughs> จอบร้อยนะครับต้องตามหาแบบ ต้องรอจังหวะครับราคาบางคนบางท่านได้มาถูกอะไรเงี้ยเปิดถูกๆเงี้ยต้องถามเป็น10คนอะไรเงี้ยเนาะครับผมนี่ครับอันนี้โค้ดลายเซ็นหลวงพ่อครับผมเนาะอันนี้จะมีตัวเลขเนาะมีโค้ดลายเซ็นกับตัวเลขครับผมเนาะก็จะมีชุดกรรมการมีทองแดงทองเหลือง เนื้อเงินเนื้อตะกั่วครับผมเนาะ แล้วก็ น่าจะมีทองคำด้วยเนาะน้องก็ไม่แน่ใจครับผมเนาะเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยว รายละเอียดน้องเคยลงเลยเนาะใบพวกใบไอ้โบชัวอะไรหลวงพ่อเนาะครับผมเนาะ เดี๋ยวน้องจะหามาลงเรื่อยๆครับเรื่องใบโบชัวหลวงพ่อครับผมเนาะถ้าใครสนใจก็ติดต่อทักมาเนาะครับผมเนาะ อันนี้ก็ พญาเสือบินครับผมเนาะเนื้อเงินพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้ครับผมสวยๆครับผมเนาะ นี่ครับเนาะเลี่ยมทองสวยๆ ครับหมายเลขเดียวด้วยนะครับ นี่ครับหมายเลข4ครับผมเนาะหมายเลข4กำลังสวยกำลังดีครับผมข้างหลังมี จีวร เกศา โอ้มีเกศาอยู่มีเกศาจีวรเกศานะครับผมเนาะแล้วก็หนัง <laughs> แล้วก็หนังครับผมเนาะสวยๆครับถ้าใครสนใจก็ทักมาเนาะครับผมเนาะรู้สึกว่าจะมีแต่ อันนี้เอาไปแจกเท่านั้นนะครับแจกตำรวจเท่านั้นเนาะแต่พอดีมาแบ่งเป็นไอเขาเรียกว่าอะไรเจ้าภาพ ไอภาพฝาผนังเนาะในโบสถ์เนาะครับผมเนาะก็เลยเอาเงินสมทบทุนนะครับผมเขาเรียกว่า ร่วมบุญเนาะครับผมเนาะเป็นเจ้าภาพครับผม ก็เลย หัวหน้าท่านก็เลยแบ่งมานะครับผมก็เนื้อเงินนี่ก็มันเป็นเนื้อหลักนะครับผมเนาะก็ต้องมีแต่ หัวหน้าใหญ่ๆเท่านั้นนะครับที่จะได้ไปครอบครองครับผมเนาะ อันนี้ก็หลวงปู่มหาศิลาครับผมเนาะถ้าใครถามถึงพอดีของเพิ่งมาถึงนะครับผมเนาะก็ หายากพอสมควรเนาะสำหรับปิดตาปลดหนี้นะครับก็ราคาก็ยังหลักร้อยอยู่ราคาไม่สูงแต่ว่าก็หายากครับผมเนาะเพราะบางคนก็ไม่ขายแล้วอีกอย่างหนึ่งมันยากสำหรับผมเพราะว่า โจรมันเยอะนะครับ <laughs> บอกตรงๆเลยว่าโจรมันเยอะนะครับผมเนาะบางทีมีของมีพระอะไรเงี้ยเนาะมีของมีพระพอจ่ายตังไปปุ๊บไม่โอนมาอะไรเงี้ยครับผมเนาะวันนี้ผมก็ต้องไปตามหาที่ว่า ใครที่ชัวร์นะครับผมเนาะบางทีก็ไปเอา ตามอยู่บ้านอยู่อะไรเนาะที่คนเขาเล่นกันที่ว่าไปเอายันบ้านเนาะไปรับเองนะบอกตรงเลยว่าไปรับเองนะครับผมเนาะก็ ผมก็ได้ต้องได้ไปรับเองนะครับผมเนาะ <laughs> ก็อยากเอาที่ชัวร์ๆนะครับเพื่อจะได้มาหาหนึ่งเป็นพระแท้เนาะจะได้มาให้พี่ๆ ได้ใช้ได้ครอบครองนะครับผมสองก็ได้ของโดยไม่เสียตังค์นะครับผมเนาะโดยไม่นี่อันนี้ก็เป็นสมเด็จครับฝังตะกรุดเนาะสร้างน้อยนะครับสมเด็จแจกทานเนาะสำหรับใครที่ ถามถึงไว้นะครับผมเนาะน้องก็หามาได้ก็รู้สึกว่า โอ้ว่าโฟกัสอีกแล้ว รู้สึกว่าก็หายากส่วนหนึ่งครับโอ้ตะกรุดนะ ฝังตะกรุดครับอันนี้ก็สวยเนาะ มวลสารครับมีมวลสารหลวงปู่ผสมไปด้วยครับผมเนาะ นี่ครับ อันนี้ปั๊มมือนะปั๊มมือมันก็อาจจะไม่สวยนะครับบางทีมันก็อาจจะไม่แน่นแต่ละองค์ก็แตกต่างกันไปนะครับผมเนาะสำหรับสมเด็จนะครับผมเนาะสมเด็จก็น่าเก็บน่าใช้เพราะมันเป็นมวลสารหลวงปู่เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมวลสารหลวงปู่นี่ก็คือว่าที่ว่าผมว่ามวลสารหลวงปู่ดีเพราะว่าอะไร มวลสารบางที่บางอย่างเนาะ เขาก็ไม่ได้ให้นะหลวงปู่ก็ไม่ได้ไปเอาเองนะครับหลวงปู่ก็ไม่ได้ไปเก็บไปอะไรนะครับผมเนาะ ก็ เขาให้หลวงปู่ถึงจะเอานะครับ เหมือนไปพระธาตุพนมครับผมเนาะหลวงปู่ก็ไปตอนแรกเนาะไปตอนปลุกเสก นี่ครับนี่ชุดนี้พระชุดนี้เนาะ ก็หลวงปู่ก็ไม่ได้มวลสารทางพระธาตุพนมมานะครับผมเพราะว่าเขาไม่ให้นะครับหลวงปู่บอกเนาะเพราะว่าหลวงปู่บอกเลยว่าเขาไม่อนุญาต ก็เลยไม่ได้เอาเขาเรียกว่าไม่ได้ เอามวลสารเอาอะไรมา เอามาด้วยนะครับผมเนาะก็ไม่สามารถเอาได้นะครับเขาไม่ให้ก็พอหลวงปู่ท่านไปอีกรอบ2รอบ3ถึงจะได้มาเป็นสร้างเป็นสมเด็จศิลาแรงนะครับผมที่ว่าตระกูลศิลาแรงทั้งหลายนะครับผมเนาะของหลวงปู่นะครับผมเนาะนะครับก็ มันก็ อันนี้เหมือนกันแต่หลวงพ่อไฉนนี่รู้สึกว่า รุ่นศิลาแรงรุ่นอันนี้นี่ก็เกจิอาจารย์หลายคนนะครับเนาะหลวงพ่อไฉนก็ท่านก็ได้ไปนะครับเนาะในวันนั้นนะครับผมเนาะวันที่ออกข่าวฮือฮาที่ว่ารูปพระธาตุพนมเนาะ ไอเป็นรูปอยู่บนท้องฟ้าครับเป็นเงาอยู่บนท้องฟ้าครับผมเนาะ ครับวันนั้นนะครับ โอ้พูดขนลุก <laughs> ขนลุกเลยหลวงพ่อไฉนเนาะก็หลักๆก็ เป็นหลวงพ่อไฉนหลวงปู่มหาศิลาอะไรเกจิหลายท่านครับผมเนาะบางท่านผมก็ไม่รู้จักเนาะครับผมเนาะแต่ก็เป็นเกจิหลายท่านหลายองค์ครับผมเนาะนั่งรอบ พระธาตุพนมเลยเนาะในวันนั้นก็สุดยอดเหมือนกันครับผมเนาะก็ถือว่าสุดยอดเหมือนกันนะในพิธีวันนั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้เนาะน้องก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะถ้าใคร ถามถึงเนาะสมเด็จกับนี่มีแล้วเนาะก็ลองทักทายกันเข้ามาครับผมเนาะก็พอดีน้องก็ลืมเนาะบางคนสั่งผมไว้เนาะผมก็ลืม <laughs> น้องก็กราบขออภัยด้วยครับผมเนาะสำหรับ ใครที่ทักทายไอ้ที่โทรมาสั่งน้องหรืออะไรน้องเนาะบางทีน้องจดไว้น้องหากระดาษไม่เจอนะครับผมบางทีจังหวะน้องขับรถนะครับผมเนาะก็สุดท้ายนี้น้องก็ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้เนาะถ้ามี อะไรใหม่ๆเดี๋ยวน้องจะมาลงอีกเรื่อยๆนะครับผมเนาะพอดีตอนนี้น้องกิจติดภารกิจก็เลย ไม่ได้มี อะไรมาให้พี่ชมเนาะครับผมเนาะน้องต้องกราบขออภัยครับผมเนาะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ กราบสวัสดีครับ